เมนูนี้ของดีเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ใครอยากกินต้องตามมาที่อุตรดิตถ์เท่านั้น และนี่ก็คือข้าวพันผัก วันนี้เราอยู่ที่ร้านป้าสองข้าวพันผักข้าวพันผักเตาฟืน ที่ป้าเขาจะเอาแป้งไปวนๆบนเตาฟืนแบบนี้จากนั้นใส่ไข่ลงไป หรือใครจะใส่วุ้นเส้นหมี่เหลืองหรือว่ามาม่าแล้วตามด้วยผักหลากหลายชนิด จากนั้นอบให้ร้อนปิดฝาตักใส่จาน บางคนก็จะใส่ไข่เพิ่ม เพิ่มความอร่อยไปอีกแบบ พอเสร็จแล้วก็จะราดด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวกากหมูและเกี๊ยวกรอบใส่เพิ่มลงไปกลิ่นนั้นหอมฟุ้งเลย เวลากินก็จะราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆเผ็ดนิดหน่อย หรือว่าจะใส่ซอสพริกลงไป อันนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบ และยังไม่หมดแค่นั้นนะ เพราะว่าร้านนี้เขายังมีเมนูอื่นที่ว้าวอีกเพียบ อย่างเมนูนี้เรียกว่าข้าวพันไม้ มีทั้งแบบธรรมดาและแบบใส่พริกขายแค่ละ สอง บาทเท่านั้นถูกมากๆ หรือว่าจะเป็นข้าวพันไข่ม้วนก็มีให้เลือกทั้งแบบใส่เห็ดเข็มทอง ใส่ปูอัด หรือแบบทรงเครื่องก็มีครบของดีอุตรดิตถ์แบบนี้อร่อยไม่ธรรมดาจริง ๆ ได้กินแล้วจะติดใจเลย ใครอยากลองต้องมาที่นี่ ร้านป้าสองข้าวพันผักตั้งอยู่ในซอย สิบสี่ ถนนเจษฎาบดินทร์ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไป อยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนต้องตามมากินดู